ไปมักสายขาวเด้อพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าของห้อยได้บ่รู้ครับนี่ เดี๋ยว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 ถามหาเจ้าของมึงกันนะพี่น้อง ไทยเบี้ยวจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่ารอครับ รอรอรอพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกัน ของห้อยใดเนาะนี่เนาะ
ได้คลิปเราไปอยากออกก็
เอ้านี่บอกเจ้าของตัวจริงครับผมสวัสดีครับ
นี่แหละครับเจ้าของผู้ล่อๆนี่แหละ
รอทั้งคนทั้งงัวมือนี่
ล่อล่างดินอยากกินยาลดความล่ออยู่เนี่ย
ครับ พอพันครับพี่น้อง
หูเสื่องเสื่องครับนี่
สายขาว ใส่ห่วงไว้เด้อพี่น้องนี่
เต้ห่วงกระขายประสันเพิ่นว่า ร้อยห้าสิบ
<laughs> แต่ห่วงกับขาย
เมากับเจ็ดร้อย
<laughs> เพิ่น
มักแบบใด
เพิ่นเฮ็ดเขามาเนาะนี่เนาะ
ครับเฮ็ดเขาครับ
ครับ หัวโล้นอายุได้หลายปานใดล่ะตัวนี้
จักครับมันแถวสองกับสิบสามปี
ประมาณนี้เนาะบ่เกินครับบ่เกินสามปีแถวสอง สูง
ร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบอ่ะน่าจะมีบวกจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง
เดี๋ยวสิวัดเบิ่งให้
วัดเบิ่งดูพี่อ่ามาทาพี่น้องเพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดพอพันธุ์
ร้อยห้าสิบสอง
อ่ะบวกบวกลบเนาะครับเนาะ ร้อยห้าสิบบวกลบ
ร้อยห้าสิบบวกลบนะครับ
อ่ะประมาณนี้เพราะว่าพื้นที่เห็นกับบ่เที่ยงบันไดดอกพี่น้อง เปิดเท่าไหร่พอพัน
สามสิบสี่ห้าร้อยครับ
สามหมื่นสี่
ครับ เปิดสามหมื่นสี่ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้บ่คุยได้ คุยได้อยู่เนาะ
ครับ
พวกแข้งขาบ่มีปัญหาหยังตัว
มีปัญหาครับ
ครับ นี่รอๆพี่น้อง
มันก็โค้มได้เลยได้ล่ะเพิ่นว่า
ฮะ
เพิ่นก็แก้ไปเฮ็ดพันธุ์อยู่ไปสมอยู่ครับ
ก็สิเป็นการเป็นงานแล้วเนาะสามปีแล้ว
ครับเป็นการเป็นงานเดียว
ครับ หนาดีอยู่พี่น้องผู้ใดอยากได้สายขาวไป ไว้ทับไว้สมครับผม สามหมื่นสี่คุยได้อยู่จักหน่อย
ครับผม ครับ
อ่ะเบอร์โทรละ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ครับห้อยเน็ตแล้วครับ
หอยเน็ตวาลิตครับผมอ่ะขอบคุณครับผม
ราคาถือกันกับส่งฟรี
ครับ
ครับ
คุยกันเบิ้งครับพี่น้องใกล้ไกลอ่ะ เอาเบิ้งงัวงามเอางัวงาม มาฝากพี่น้องว่าสั่นห้อยเบี้ยนว่ามือนี่นี่บ่แดงๆนี่บ่ แม่นาง แดงจึงครึ่ง ครับสมใบเบ้น แม่นางน้อยครับพี่น้อง สูงสิประมาณร้อยสามสิบห้า เปิดเท่าไดเบ้นแม่นางเขา
เปิดไปสิบแปดครับ
หมื่นแปดเนาะ โอ้หลอดเศร้าพี่น้องเอ้ยหมื่นแปด ต่อได้อยู่เนาะ
ครับ
อ่าครับโบดกบเครื่องพี่น้องต่อได้อยู่นิดหน่อยก็สั่น อ่ะมีอีกวะ
นะครับ
ไป นี่เอางามอีกตัวหนึ่งครับ จัดมาโก้เลยพี่น้องเมื่อนี้ เสียดายอย่างหนึ่งครับแดดบ่ออก คันแดดออกสี่เหลี่ยมมองๆอยู่พี่น้องตัวนี้ก็ได้ สูงสิประมาณร้อยสามแปดครับตัวนี้
เบนเอา
เครื่องดำ
อ่าที่เด็ดละหมื่น
เอาโบดครบเครื่องคือกันตัวนี้ก็ได้เปิดเท่าไรตัวที่สอง
เปิดไปสร้างหาครับ
สองหมื่นห้า
ครับ
อ่ะงัวงามเนาะ
ครับ
ต่อได้
ครับ
เบิร์ดละบละมื่อนี้
เบิดแล้วครับมีสองตัว
สองอ่ะงัวงามคู เอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปดหอยเบนเจริญศิลป์
ครับ
มาตัวใดก็มาคุยเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆเบน
ครับ
ครับผมฝากงัวงามคูหอยเบนครับพี่น้อง โอ้ผู้ใหญ่นี่บ่รู้ว่าเพิ่นปิดจ็อบเท่าไหร่
เดี๋ยวจะหาป๋องคนละ ปังเต็มเด้บ่ โอ้
ปล่อยหลายปานใดละห้อยตัวนี้
ปล่อยเศร้าสามครับ
สองหมื่นสามให้ไทยหรือให้เวียด
ให้ให้ไทยครับ
ครับเอา
เวียดเงินหน่อย ไทยขอนแก่น
ยังเกาะ
มันมีเวียดเงินหน่อยไทยไทย
มื้อนี้เวียดให้ราคาบ่ดีบ่
เวียนเอาตัวใหญ่ๆมันนะฮะ
โอ้มันอันนี้มันอยากจ้อยไปติ
ครับมันตัวน้อยมันตัวน้อยมันหลอดใส่เขา
บาง
มันบางครับ
ครับ ด้านหน้าผมนี่พี่น้องสิเป็น เอ่อคอก ที่ เตรียมไว้ ใส่งัวที่เพิ่นซื้อขายกันแล้วครับพี่น้อง เตรียมตัวเอาไปขึ้นรถ เพิ่นเฮ็ดคอกกันไว้ ให้ทีมงานห้อยเวียดครับพี่น้องด้านหน้าผม
มาหอดปั๊บสิขายปั๊บรถจังไหนก็ขายจังไว้กันตัวเนาะ เรื่องหัวหน้าบ้านได้งามๆมาเลยดิ
อ๋อ ครับผม
ครับผมครับผม
เบิ่งของในห่างจาก
นี่ครับคุณ
หนองหานครับพี่น้อง
ของข่อยนี่เนาะเอาของเจ้า แนะนำไปข่อยลง
<laughs>
ว่าข่อยต้องอยู่ส่วนนั้นกันนะ ผมลงครับของผม้นี่แนะนำแต่ของถึกๆไปก่อนสนะ
เอ ย เอา
เอาแม่ลูกหมื่นห้าพันครับ ผม
แม่ลูกหมื่นห้าลูกตัวแม่ครับ
แม่นครับ หมื่นห้าพันเด้อ
ลูกหมื่นห้าพันเนาะมาเป็นหมื่นห้าร้อย
ตัวนี้ยังได้พันหนึ่งครับนี่
แม่สูงสิประมาณร้อยยี่สิบห้าครับตัวนี้
ครับของแบบประหยัดครับ
ครับงบประหยัดแม่ท้องว่างเนาะครับเนาะแม่ท้องว่าง
แบบสบาย แมนแมนครับ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
อ่าหมื่นห้าต่อได้
ตัวนี้ได้สองหมื่นห้าครับ
เอ่อ แม่จำปา
แมนครับ
ลูกตัวแม่คือกัน
อันทั้งลูกทั้งแม่นี่เบิดนี่ผมจะได้ สามสิบหกครับ
ชุดสาม
ชุดสามสามหมื่นหก
สามแม่สามหัวใจสามหมื่นหก
ครับ
แม่จำปาบดบดครับ
ครับผม
ลูกตัวเมีย
ครับ
ลูกตัวแม่ทั้งสอง
ทั้งสองครับ
ถ้า ถ้าชุด อ่าชุดแม่ลูกน้อยนี่เท่าไหร่ครับนี่
ชุดนี้จะได้เศร้าหาครับ
สาวหาแม่นางน้อยเท่าไหร่ครับ
แม่น จะได้สิบ สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเนาะอ่าเป็นราคาห้องก็คุยได้คือกัน
ครับ
ด้านข้างผมแมนบ่นี่ทั้งนี้
พวกนี้พ่แม่นครับพวกพี่ครับพี่ขายพี่ครับบัดนี้
บ่แมน
ของนี่ไหมพ่อ
โอ้ ตื่นสวยบ่เนาะคือมาสวยซะนั่น
ของนี่ขาของไง
<laughs>
คู่นี้ได้เศร้า หาครับ
เป็นแม่นางบ่ครับนี่
แม่นั่งทั้งคู่ครับ
โอ้แม่นั่นงามครับแม่หัวโล้น สูงสิประมาณร้อยสามแปดครับเกือบร้อยสี่ เอาเปิดเป็นแพ็คคู่บ่หรือแยกอยู่
ไอ้ก็แยกได้คือกันครับ
แม่หัวโล้นเนี่ยเท่าไหร่ครับแม่หัวโล้นเนี่ย
ครับคันคันแยกแม่หัวโล้นจะได้เศร้าหาครับ
สองหมื่นห้าเนาะ
แม่นครับ
ต่อได้เล็บงามครับตัวนี้ ตัวนี้แดงเข้ม
ครับจะได้เศร้าสามครับ
สาวสามมา แม่นางคือกันตัวนี้ ด้านหลังผม ขออนุญาตหมุนกล้องพี่น้อง
แค่นี้จะได้เศร้า สี่ครับ
โคมลูกตัวแม่
ครับจะได้เศร้า
สาวสี่แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้สองหมื่นสี่
ส่วนพี่ครับอันนี้
ในห่างมันจัดมาสองรถหกล้อครับพี่น้อง
ส่วนพี่ได้สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่ลูกตัวแม่คือกันตัวนี้ แม่สูงสิประมาณร้อยสามหาบวกครับ ทรงลูกน้าครับตัวนี้ลูกออก สีเม็ดกับเปลือกครับตัวนี้
แล้วส่วนนี้ในหาหมื่นครับ แม่ลูกแม่ใหญ่นี่แม่ก็ทำเรียบร้อยแล้วครับ ลูกรอเป็นทนาย
ใส่ลูกเพิ่นตัวใดลูกตัวผู้
ลูกเพิ่นตัวนี้ครับ
ลูกลูกแดงเนาะ
ลูกแดงครับ
ลูกผู้แดงอ่ะแม่ โครงสร้างครับสูงใหญ่
เป็นทนาย
ครับสูงสิประมาณร้อยห้าสิบห้า บวกครับตัวนี้
ใช่ไหม
แม่แม่ แม่ทับแล้วติ
ครับครับสี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนใส่ยังเนาะใส่ตัวหรือใส่หลอด
ใส่ตัวเลยครับใส่ตัวเลย
ใส่ตัวเนาะ
ใหญ่เลย
ประกันบ่ห้าเดือน
ประกันเลยครับตรวจท้องเลย
ประกันเนาะ
ครับตรวจท้องเลย
อ่า ทั้งนอกลูกตัวผู้ทั้งในไปรุ่นเอาห้าเดือนพ้นประกันเปิดอยู่เท่าไหร่ก็ครับจุดนี้
ห้าหมื่นครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้เบิดมือครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้า
แปดสองเจ็ดห้า
ครับผม
ห้อยรัด
ไวรัสครับ
อ่าขอบคุณครับผมอ่าจากบ้านเอ่อบ้านอหย่างตัวน้องหานเนาะ
ครับผม น้องหานครับ
อ่ะฝากพี่น้องครับผมจัดมาหลายชุดหลายตัวพี่น้อง จนหลงครับมัวเพิ่น อ่ะพี่น้องกะจังสอบถามเพิ่มเติมคุย เอาครับมีหยังสนใจกะคุยกับเพิ่นเบิ่ง หอยง
นะ
คือว่าได้งัวงามมา
นี่เด้สองตัวนี่ครับ
<coughs> แม่นางทั้งสอง
แม่นตัวละสองหกอร่อย
เปิดซาวหกห้าร้อยสองหมื่นหกห้าร้อย
แม่นตัวได้ จักหน่อย
ตัวหนึ่งได้สีครับพี่น้อง <coughs> แดงเข้ม คอด่าง สูงสิประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับตัวนี้ เครื่องดำปะเนาะ
ดำเบิดดำ
อ่าเครื่องดำครับพี่น้อง แดงแดงเข้มเข้ม ตัวนี้ได้สูงครับ <coughs> ตัวนี้สูงสิประมาณร้อยสี่สิบ ครับสี่สิบอัพพี่น้องตัวนี้ ซาวหกห้าร้อยเปิดซ้ำกัน อ่ะพี่น้องก็จังเลือกเอา อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
เดี๋ยวเอาไปกู้รถก็ได้มันจึงถือ
ถ้าแพ็คคู่
มันจึงถือ
ถือลงไหล
ถือลงไหล
ครับ
ศูนย์ แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
ครับ
หอยงสว่างแดนดินอ่ะขอบคุณครับผมฝากหอยงกับพี่น้องงัวงาม งัวงามคู่ของหอยงก็ได้ สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการครับ วันอังคารครับมื้อนี้พาพี่พ่อน้องมาอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร สนามบ้านโคกเจริญพี่น้องวันอังคารกับวันเสาร์ครับสองมื้อมาพอกันได้ ขอกำลังใจคือเก่าครับพี่น้องเบิ่งแล้วกะขอกำลังใจ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจสบายใจฟาร์มด้วยพี่น้อง ฝนตกอย่างแห้งครับ เมื่อคืนนี่ตกแห้งแล้วก็ เบิดคืนยังบ่เซาครับตอนนี้ ยังลิ้นมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง สภาพสนามกะอย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ เละให้ก็บุญบังไฟครับพี่น้องถ้าพี่น้องมาเลาะมา ชมงัวกะถ้าฝนตกกะ ใส่รองเท้าบูทมาเด้อพี่น้อง สิได้สนุกลุยนะ ถ้าใส่ ผ้าใบใส่อันนี้มานี่บ่สะดวกย่างครับพี่น้องเบิ่งงัวมันสิบ่คักปานใด อ๋อพาพี่น้องไปรอไปชมครับงัวเขาหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ไปครับพี่น้อง มาสำเร็จได้หยังมาบ่ครับมื้อนี้ แม่นแยกลูกบ่
แม่แยกลูกครับ
ครับอ่ะเบิ่งแม่แยกลูกกันนะพี่น้อง หาผู้ใดหาแม่แยกลูกอยู่ สูงสิประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้ หางยาวหางจับดีอยู่พี่น้องเครื่องอมครับ ถ้ามีลูกตัวต่อไปสิประมาณลูกที่สามบ่
ลูกสองเลยมั้งครับ
ต่อไปบ่
แม่น
ลูกสอง
เพราะว่าเขามันเพิ่งจะมีกันเดียวนะ
ครับ เปิดเปิดอยู่เท่าใดแม่แยกลูก
เปิดอยู่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อยเนาะ
แม่นครับ
ก็ต่อได้
แม่น
ครับผม เขาประกันตำนี้ให้บ่ให้
ประกันครับ
อ่าพวกแข้งขาเนาะ
บ่ประกันได้ท้องแต่ว่าเขาว่าสมแล้ว
โอ
แต่ว่าก็ยังบ่ได้ตรวจนะนะ
้ ครับ ภายนอกพวกแข้งขาเนี่ยเขาประกันให้อ่าแต่ว่า
ประกันครับ
เจ้าของเก่าเขาว่าทับสมแล้ว
สมสมมาแล้ว
ได้โดนไปได้เขาว่า
สมประมาณสองเดือนครับ
สองเดือน พี่น้องก็ไปรุ่นเอาเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นซื้อมาเพิ่นก็บ่ได้ไปเห็น เขาสมเขาหยังบ่เจ้าของเก่าเขาว่าก็ว่าไปนำเขาเจ้าของเพิ่น
<laughs> เครื่องเครื่องเพิ่นก็ฮดแล้วล่ะ
ครับ
ก็คืออยู่
มีมีสัญญาณวันเถอะ
ครับมีสัญญาณแล้วว่ามันฮดแล้วนะ
ครับ อ่าพี่น้อง ครับพี่น้องก็ไปรุ่นเอา สิบเจ็ดห้าร้อยบ่
สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
ครับมีตัวเดียวบ่ห้อยมื้อนี้
มีตัวเดียวครับ
ครับผมอ่ะเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
สองสองหนึ่งสาม
สองสองหนึ่งสาม
ครับ
ห้อยสำเร็จวานอนครับผมอ่ะขอบคุณครับผมอ่ะ
ครับ
ผู้ใดมักแม่แยกลูกครับพี่น้อง อ๋อเบิ่งห้อยวนครับเพิ่นได้งัวเลี้ยงมาฝากพี่น้องมื้อนี้
ห้าหมื่นสอง
ใส่ตัวใด
นี่แม่ก็ลูก
โอ้
ลูกยางบูเลย
ทรงลูกขันเทพครับแบบนี้พี่น้อง ลูกตัวเมีย ลูกแรกลูกตัวแม่ ลูกยังล่ะ พ่อเพิ่นตัวใดตัวนี้
เขาเจ้าหาใบไ่เห็น
สืบพ่อบ่ได้
สืบพ่อไ่ได้แต่ว่าลูกนอกดังดี
ครับ
สงสัยร้านเที่ยวไปเล่นมั้ง
ทั้งใหญ่ทั้งตันครับตัวนี้พี่น้องลูกตัวแม่ เพิ่นเฮ็ดเขามาบ่นี่
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้ว
ครับเอาได้แม่
หาหมื่นสองต่อได้
ได้แม่นาง
เขาเจ้าห้องหาหมื่นหาไปแล้วแต่ว่าเขาสิคาดห้องหลาย
หัวโลน ครับ ลูกแรกว่าตินี่
ลูกแรก
ครับ
หาหมื่นสองต่อได้แต่ก็มันแสนกว่าหุ่น
ห้าหมื่นสองแม่เป็นยังไงตอนนี้ครับสมหรือยังไง
มันซื้อน้ำเขาเนาะมันเลยบ่ได้สอเขาเจ้าเสียเงินเขาเจ้าเสียเงินอันเขาเจ้าสิคืนเงินให้
กาคุ
เขาเจ้าสิคืนเฝ้าก็เลยเฝ้าหนีเขาเจ้าสิบ่ขาย เขาเลยเฝ้าหนีมาเพิ่นว่าเอาเอาเขาเพิ่นว่าเออ
<laughs>
เอาเอาเงินคืนซะเพิ่นเขาไม่อยากขายเขาเสียดายเลยเขาเลยเฝ้าหนีเลย
อ่า อ่า
เลยบ่ได้สอ
เฝ้าจูงเฝ้าจูงออกจากคอก
เออยุงลงมา
<laughs> เอา
ไอ้เห็นบ่หนองมัน
ครับ
ออกมาหนองมันตั้งหลายตำมันห้านเขาเจ้า
นอกตั้งว่ามันง้อผู
น้อยหนึ่ง เออ
ครับ สูงสิประมาณร้อยสี่สิบ
งามบ่ ร้อยสี่สิบหอดอยู่ดอกเครื่องดำครบเบิดล่ะเครื่องครบเบิด
เครื่องดำ ทั้งแม่ ครับ อ๋อก็คุยกันท้องว่างสักก่อนตอนนี้ เปิดอยู่ห้าหมื่น
สองพัน
สอง ต่อได้
ต่อได้
ครับ
งาม
อ๋อเบิร์ดละบ่ละมีคมเดียว
ยังคมนี่
ห้าหมื่นสอง
นี่เศร้าเก้า
บอกให้พ้นในเรื่องหัวหน้า
อ่ะ
เหลือตัวสุดท้ายแล้วให้พ้นสิเหลือวงการแล้วเนี่ยผมมึง
<laughs> หมันละบ่มื้อนี้
ได้แล้วครับ เขาล็อกแล้ว
อ๋อ ครับ
ขายแล้วดิ ขายแล้วหรอกขายตัวหรอ
บ่อันว่างหันจูงไปว่างหัน อ่ะแม่ลูกลูกโต
ลูกตัวแม่
แม่
หาเดือนนี่ลูกมันนี่
แม่ แม่เหลืองลูกแดง
แม่มันเขาว่ามันท้องเดือนสองเดือนสองเดือนปลายแต่ว่า
เจ้าของเก่าคนว่า
อืมแต่ว่าขอยตีท้องว่างไปเลย
ครับ พี่น้อง
เมื่อต่างประเทศหมดแล้ว ขายดีเมื่อต่างประเทศไหม
พี่น้องก็จังไปรุ่นเอา ในท้องเพิ่นทั้งนอกนี่ลูกตัวแม่ลูกแดงแดง
แม่ลูกครับนี่เก้าเก้าห้าร้อย ลูกห้าเดือนนึงครับนี่สิเข้าห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะ
ลูกเคอรี่ลูกเด็ดขนาดใบสมนี่สมรสเคอรี่นี่
โอ้ลูก ลูกใบลูกหลอดครับพี่น้อง
ใบหลอดครบ
ครับเอกสารครบอยู่ตัวนั้นอ่ะ
ตัวนี้ครบอยู่
แม่นี่ทับตัวมาบ่สองเดือน
สมโตบัดนี้
ครับ
ตัวนี้สมโตบัดนี้
เปิดที่เท่าไรก็คมนี่
เก้าเก้าห้าร้อย
สองหมื่นเก้าห้าร้อย ก็คุยได้อยู่คือกันอยู่เนาะ
ผู้ใหญ่อยู่
อ่ะฝากเบอร์โทรไปนั่นแหละ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้อยวน
หอยวนวาริชภูมิสองโคมเมื่อนี้
งามบ่
สุดยอดครับโคมนั่น เอาผู้ใดอยากได้งองามไปไว้ประดับคอกครับชุดนั้น ฝากของห้อยวนครับพี่น้อง อืมเสน่ห์พี่น้องทั้งนี้ บ่รู้ว่าเพิ่น ซื้อขายกัน แล้วหรือยังครับโซนนี่ ซาเล่ ใหญ่ๆครับเลือดสูงๆ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องอัน หรือว่าเพิ่นซื้อขายกันแล้วก็บ่รู้ครับ แต่ใหญ่ๆอ้วนๆครับ ทั้งนี้เป็นลูกผสมครับพี่น้องตัวนี้ เอาเสียดายอยู่พี่น้องผู้ใดมักเล่แต่ว่า พอเห็นเจ้าของคนครับนี่ มานึ่งมานั่ง ขายแล้วบ่มันแล้วบ่ หลายบันไดล่ะ ตัวแม่เสาหาตัวลูก สิบหก ขายให้เวียดหรือให้ไทย เวียดเนาะเอามันมัน <laughs> เราก็พอกินหลายจังสิได้เงินแล้วท่านว่า หมื่นหกครับ หมื่นหกพัน เรียบร้อยให้เวียดไปบักลายัง ไปไปไปยังยังยัง เนี่ย
วันเนี้ย
ครับผม
สิบเจ็ดห้าร้อย
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
บ่ได้ส่ง
ราคาสนาม
ครับผม
ครับ เนื้อเป็นเนื้อครับพี่น้อง
เนี่ยเนี่ย
<laughs> สีแดงดีปะนัง
สีแดง
ครับสูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้านี่แหละพี่น้องตัวนี้ หมื่นเจ็ด
หนึ่งเจ็ดห้าร้อย
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับ
ราคามองเอาบ่ครับหรือต่อได้อยู่นี่
ต่อได้เด็กน้อย
ได้อ่าคุยกันได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับตัวนั้นก็เจ็ดพันห้านั่น
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกบ่
แม่แยกลูกแม่ม่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดพันห้านี่
สิบเจ็ดห้าร้อย
อ่านึกว่าบ่มีเงา
ครับสิบเจ็ดห้าร้อย
หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับพี่น้องบอกแต่ปลายมาผมยังอึ้งอยู่ด้วยนี่ <laughs> ว่าสิลูบคุบบ่า <laughs> สูงสิประมาณร้อยสี่สิบอยู่พี่น้องแม่แยกลูกเครื่องดำ หมื่นเจ็ดห้าร้อยต่อได้อยู่เนาะตัวนี้ก็ได้ ประกันตำนี้ให้
ได้ครับ
ครับแข้งขา
ถ้าอยากได้โทรมา
ครับ
ค่าน้ำมูกน้ำมันคุยกัน
ครับเอาเบอร์โทรไปเนี่ยครับผม
ตัวนั้นสองพันห้าครับมัน
สองพันหาบ่มีเงาเอาลูบใส่เลย
มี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 
อ่า ซาเล่น้อยครับตัวนี้แม่นาง
สิบสองห้าร้อย
หมื่นสองห้าร้อยสูงสิประมาณร้อยยี่สิบกว่าครับร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้แหละบวกลบครับพี่น้อง แม่โฮโลนนางน้อย หมื่นสองห้าร้อย กะคุยได้อีกอยู่คือกันอยู่เนาะคุยได้อยู่
คุยได้ครับคุยได้
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองสอง
สองสองสอง
แปดสามหนึ่งห้า
แปดสามหนึ่งห้า
ครับ
ห้อย
ห้อยอึ้งหนองหาน
ห้อยอึ่งน้องหานเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับอ่ะมากะมาคุยกับเพิ่นเบิ่ง ไก่ไก่กะจังว่ากันครับพี่น้อง สองตัวขายเท่าไหร่ก่อน
เก้าแปด
สักแปด ทหารสองตึกตัวละสิบสี่แต่ว่ามีตัวน้อยตัวใหญ่
ครับ ขาดทุน
คือขายคือขาย
เอาไปหมุนตัวไหมครับ
อยากขี่ข้านแก้เมื่อ หาแนวใหม่มาหมุน
ยาอยู่บอกว่าน่ะ
อะไรครับ
เขายาอีกอยู่บอกจะเอาไหม
เขา สองหมื่นแปดครับ ผู้ใหญ่กับผู้น้อย สายดำ ปล่อยไปไล่ไปได้ละห้อย
สามหมื่นสามครับ
ตัวไหน โอ้สองตัวว่าตัวเดียวก็จะได้ราคาดีแต่สะดอก
สองตัวมีแต่ตัวอ้วนนี่ไงนี่สามหมื่น
โอ้ เฮ้ย นอนห้องก็ตื่นห้อยครั้ง โอ้เป็นหยังเป็นหยังดอก โอ้สวยแล้วกันได้ห้อยก็ยัง เอ่อทยอยมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง หางัวมาส่งเวียด
ของเจ้า ของเจ้าสบายใจฟาร์ม
แม่นครับ
ไปไปย่ำเจ้านั่นไปติดตามเจ้าตลอดเจ้าไปหาเบิ่งงัวจี้งัวหน่อยข่อยแน่เด้อ
ครับครับได้ครับแต่มันมีในสนามเดี๋ยวผมเบิ่งให้
เพราะว่า เพราะว่าพ่อใหญ่สบายใจฟาร์มนี่ไปหาเบิ่งแตะงัวงามเนาะซั่นดอกว่า
<laughs> ผมก็ทายเบิดล่ะครับแต่มันมีพี่น้องมาแต่ทางไหนเนาะครับนี่
มาแต่ทางอำเภอบ้านดูจ้า
ครับครับเอา เพิ่นให้หางัวกี่ให้เอาพี่น้อง
ตามเจ้าตลอดนั่นล่ะ
ครับครับขอบคุณหลายๆให้กำลังใจกันครับพี่น้องเท่าไหร่ก็เฮ้ออันนี้
ขายสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามหมานแล้ว ห้ย
มันแล้วครับ
เบิดรถละมื้อนี่
บ่แล้วยังอยู่สองสาม
โอ้ยเดี๋ยวจังหน่อยก็เบิดโอ้ มื้อเช้านี่เห็นแกไปไอ้ขึ้นรถอยู่ทางขุนว่าเนื้ออันนี้ สองแม่ครับนี่สามหมื่นสาม โอ้ซื้อขายดีตัวละพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ฝนตกก็ ได้การอยู่พี่น้องนี่ อ๋อสำหรับสถานการณ์มื้อนี้ก็ซื้อขายกันคึกคักคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีอยู่พี่น้องสำหรับ เกษตรกรคนเลี้ยงงัวครับ ก็อดใจจักหน่อยครับพี่น้องมันอาจสิราคาอาจสิบ่ขึ้นบ่ อันนี้พรวดพลาดอย่างที่เฮาคิดไว้ก็ พี่น้องก็ต้องอดทนครับเพราะว่า เอ่องัวปริมาณงัวในประเทศเฮานี่มันหลายครับพี่น้อง ข้อมูลปีหกหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่งัวประมาณ เก้าล้านตัวครับพี่น้องอ่าเก้าล้านตัวนี่บวกลบเด้อพี่น้อง อ่าเพราะฉะนั้น มีเอ่อห้อยเวียดมีห้อยต่างประเทศเพิ่นเขามาซื้อให้ มันก็ค่อยระบายออกไปครับพี่น้องระบายออกไปเรื่อยก็คิดว่าราคามันก็สิค่อยขยับขึ้นนะพี่น้อง อดอด ต้องอดทนครับพี่น้อง บ่ได้ใจเฮาปานใดเพราะว่า เอ่อโดนเติบแล้วที่ นายห้อยจากต่างประเทศเพิ่นบ่ได้มาซื้องัวส่งออกนี่พี่น้อง เพราะว่าเฉพาะ เอ่อการบริโภคการซื้อขายในประเทศนี่มันก็ มีอยู่จำนวนหนึ่งเป็นหลักแต่ว่าก็ งัวมันก็ยังหลายอยู่เพราะฉะนั้นราคามันก็ถูกครับสาเหตุหลักๆเด้อพี่น้อง ที่ราคางัวมันถูกนี่เพราะว่าเป็นเป็นย้อนงัวมันหลายครับ งัวมันเลยเอ่อคล้ายๆว่าล้นตลาดล่ะพี่น้องราคามันก็เลยถูก นะค่อยระบายค่อย ขยับขยายออกไปพี่น้อง มีอนาคตอยู่ดอกถ้าห้อยเวียดเพิ่น ยังมาซื้อมา ระบายออกให้เฮาอยู่จั่งซี้พี่น้องอ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม